ไปยังคนหนึ่งฮะ
เบิ่งอันแดงๆมานี่แหมเออมาแล้ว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 
ไปแล้วเออ
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับผมกับช่างนิดนะครับผมทางช่องสิงห์ ชาแนล วันนี้พักงานซ่อมงานช่างไว้หนึ่งวันนะครับผม วันนี้จะพามาดูอีก อาชีพอาชีพหนึ่งนะครับผม ที่ทำควบคู่กับงานช่าง นั่นก็คือ ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับผมขับวิน เรามาดูบรรยากาศตอนเย็นๆหกโมงเย็น มาดูบรรยากาศกันนะครับผม กับสมาชิกชาววิน วันนี้มีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคันนะครับผม บรรยากาศในตลาดนัด พ่อค้าแม่ค้า วันนี้มากันเยอะนะครับผม
ก็คนต่อคนต่อคนต่อคน
วันนี้ผลประกอบการเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
พอได้ค่ะ พอได้
พอได้พอได้
พอได้อยู่
พอได้อยู่นะครับผม วันนี้ผลประกอบการเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ
ใช้ได้อยู่นะครับผม
คนเยอะแต่ว่า
คนเยอะคนเยอะแล้วครับผม
คนเยอะครับ
ครับผม
พอได้อยู่วันนี้คึกคึกคืนดีมากครับ วันนี้คึกคึกคืนมากเลยวันเนี้ย
วันนี้คึกคืนมาก
วินนะไม่ได้พูดผู้โดยสารวินไม่ใช่ผู้โดยสาร
ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้โดยสารนะครับวินเยอะนะครับแต่ผู้โดยสารไม่ค่อยมี ว่าอย่างนั้นนะครับผม
อ่า
นี่เป็นบรรยากาศนะครับผม ตลาดนัด
มันก็กล้องเลยเนี่ยกล้องสุดยอดที่กล้อง
นี่ครับ ผู้โดยสารมาก็ออก ตามคิวนะครับผม นี่เรียกว่าวินมอเตอร์ไซค์
หาเช้ากิน กินเช้าหาเย็น
เช้า กินครับ
ไม่ใช่หาเช้ากินเช้าเนี่ยหาเช้าก็กินเย็นหาเย็นก็กินเช้า
นี่นะครับผมผู้โดยสารมาก็ออกตามคิวกันอย่างนี้แหละครับ บรรยากาศ นี่เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ผมทำควบคู่กับงานช่าง ที่ทำมาประมาณสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะครับผมขับวินมอเตอร์ไซค์ ส่วนงานช่างเนี้ยขับมาเอ้ยส่วนงานช่างนี่ทำมาประมาณสัก สามสิบกว่าปีแล้ว
ขับวินเท่าไหร่ครับขับวิน
ขับวินมาตั้งแต่ปีสี่เก้าแล้วครับผม ตัวนี้ก็ปีหกหกก็ประมาณสิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ดปี
จ้า จ้า กล่องนี่เนี่ย มากไม่ว่า
ก็บรรยากาศนี่นะครับผม รถเริ่มทยอยทยอยกันออกแล้วนะครับผม ดูบรรยากาศกัน เข้ามาก็จอดเรียงอยู่ตรงนี้นะครับผม จะพาไปเดินดูในตลาดนัดนะครับผม ว่า มีอะไรกันบ้าง เรามาดูข้าวกันนะครับผม มาดูบรรยากาศในตลาดนัด เสียงอาจจะไม่นั่นหน่อยนะครับผมเพราะว่าใส่แมส ในตลาด มีของกินหลายอย่างนะครับผม กับข้าวกับปลาหลายๆอย่าง ใครต้องการที่จะซื้ออาหาร กับข้าวกับปลาก็เชิญได้นะครับผมตลาดนัดวัดหนัง นี่มีของสดครับไก่สด หมูสด
ระหว่าง
ผักสดนะครับผม บรรยากาศ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผม วันหยุดจากงานช่าง งานซ่อม ก็มา ขับวิน เจอพรรคพวกสมาชิกพี่น้อง ในวินนะครับผม นานๆมาขับทีเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาครับ ทำงานช่างงานซ่อม เวลาน้อยก็มาเฉพาะวันอาทิตย์ ตอนเย็นๆเช้าๆวันอาทิตย์ บรรยากาศนะครับผม ก็คลิปนี้ ก็ลากันไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องสิงห์ ชาแนล ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ